คลิปนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการเข้าใช้งานของพนักงานนะครับ ขั้นตอนแรกทำการดาวน์โหลดและเปิดแอปขึ้นมา เลือกเมนูพนักงาน หลังจากนั้นใส่เบอร์โทรศัพท์ที่เราทำการเพิ่มเข้าระบบไว้ครับ กดเข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นตัวระบบจะทำการส่ง เอส เอ็ม เอส โอ ที พี ไปที่เครื่องพนักงานครับ ให้นำตัว เอส เอ็ม เอส โอ ที พี นั้นมาใส่ กดต่อไป เท่านี้พนักงานสามารถใช้ระบบตัว Shopee Counter ได้เหมือนกับเครื่องหลักแล้วครับ ความแตกต่างคือเครื่องพนักงานไม่สามารถเติมเงินเข้าระบบ และจะเห็นแค่ประวัติการทำรายการของตัวเองเท่านั้น ขอบคุณครับ